หลังจากที่ตอนนี้นะคะ หลายๆคนก็รู้แล้วว่า ผลการออดิชั่นนี่เป็นจั่งใดผู้ใดได้เข้ารอบแน่แล้วก็ผู้ใดพร้อมที่สิผ่านแล้วก็ใช้งานเลยก็มีอยู่สามคนพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับประเด็นเรื่องราวของสาวหล้าที่เป็นสาวลาวพี่น้องนะคะหลายๆคนก็รู้แล้วว่าบ่ผ่านบอสโจก็บ่ได้รับเข้ามาอยู่ในวงนำเนาะพี่น้องเนาะค่ะแล้วบัดนี้หลายๆคนก็รอรอเหตุผลจากบอสโจ อยู่หลายคนอยู่ละว่าเป็นหยังคือบ่ได้รับสาวหล้าคนนี้บ่ว่าสิด้วยอ่าความที่ว่าน้องอดทนแล้วก็ยอมลงทุนตกงานมาอยู่อ่าในประเทศไทยมาอ่าหาบอสโจมาออดิชั่นแล้วก็สำหรับการเป็นหมอลำก็ถือว่าเป็นความฝันของสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิรู้ดีแล้วก็อ่าหลายๆคนก็เป็นกำลังใจแล้วก็ตอนนี้นี่พี่น้องบ่ว่าสิเปิดไปในช่อง YouTube หรือว่าทางใดนี่ก็มีแต่ข่าวสาวหล้านะคะพี่น้องแล้วก็คนเบิ่งก็หลายพร้อมนะคะสำหรับสาวหล้าสาวลาวที่เรารู้จักกันเนาะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้พอตาอีหล่าเข้าไปเบิ่งในช่องอ่าในเพจของทางบอสโจนะคะหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะก็ได้เห็นเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วพี่น้องบอสโจก็ได้มีการออกมาโพสต์ทำนองแนวทางที่แบบว่าเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่รับนะคะคนต่างประเทศเข้ามาเฮ็ดงานนำย้อนเฮ็ดฮอดย้อนหยังว่าจั่งซั้นโลดไปนะคะบอสโจโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้องนะคะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังพี่น้องค่ะไม่ใช่ผมปิดกั้นนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนโยบายรับคนต่างงานต่างประเทศมาทำงานมันยังมีหลายขั้นตอนเรื่องแรงงานกระดาษทำงานนู่นนี่นั่นถ้ามาเยี่ยมยามมารับเชิญมาพักผ่อนหาที่อยู่ที่นอนต้อนรับไม่ใช่ปัญหาครับแต่เรื่องมาทำงานที่วงผมยังไม่มีนโยบายนี้ครับยิ่งวงสาวน้อยวงเราเป็นวงที่จับตาของคนทั้งประเทศจะทำอะไรต้องรัดกุมรอบคอบครับเป็นกำลังใจและขอบคุณพี่น้องต่างประเทศทุกๆประเทศที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยครับและติดตามวงเราครับว่าจั่งซี้ละพี่น้องค่ะซึ่งสำหรับอันนี้ก็ถือว่าน่าสิเป็นเหตุผลเพียงพอนะคะที่ว่าเป็นหยังคือบ่รับสาวหล้าหรือว่าเป็นหยังคือบ่รับคนต่างประเทศเข้ามาเฮ็ดงานในวงนะคะหลักๆเลยพี่น้องนะบ่ว่าสิเป็นเรื่องอ่าแรงงานก็ดีนะคะหรือว่าเรื่องกระดาษเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็อีกหลายๆเรื่อง คันห้าว่าให้ต้อนรับหรือว่ามาเยี่ยมมายามนี่บอสโจนี่บ่มีปัญหาคือว่าต้อนรับอย่างเต็มที่อยู่แล้วพี่น้องค่ะแต่ว่าเรื่องที่ว่าอ่ารับมาเฮ็ดงานนี่สำหรับทางวงก็คือว่าบ่เคยตั้งโตนะคะว่าสิรับคนต่างประเทศเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในวงบ่เคยอ่าคิดไว้อยู่แล้วพี่น้องนะคะบัดนี้ก็คือว่านั่นพี่น้องก็ต้องเห็นใจทางวงนำทางบอสโจนำก็ถือว่าบอสโจตัดสินใจดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคนเข้ามาคอมเมนต์ก็เป็นจำนวนมากจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะคะซึ่งคนที่กดแชร์ก็เป็นจำนวน หกสิบแปด ครั้งพี่น้องซึ่งถือว่าอ่าบอสโจโพสต์ครั้งนี้หลายๆคนก็สิเข้าใจอย่างถ้วนแท้อย่างแท้จริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะอันนี้คนคนนี้เขามาคอมเมนต์ว่าจังไดนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับเกี่ยวข้องกับกฎหมายนำนะคะอย่างน้อยต้องมีใบอนุญาตทำงานสำหรับชาวต่างประเทศนะคะแม่นอยู่พี่น้องค่ะสำหรับบอสโจก็คือแม่นอยู่หลายๆคนก็สิคิดได้อย่างเดียวว่ารับเขามาเลยนะคะรับเขามาเลยเพื่อที่สิเรียกกระแสหรือว่ารับเขามาเลยย้อนว่าเห็นอ่าถึงความที่ว่าน้องอดทนแล้วก็ยอมที่ว่าตกงานเพื่อที่สิมาออดิชั่นหลายๆคนก็คิดไปจั่งซั้นคันหารับเขามาอยู่ในวงแล้วต้องเรียกกระแสได้อย่างแน่นอนหลายๆคนก็คิดว่าจั่งซั้นสำหรับบอสโจนะคะแต่ว่าบอสโจคือว่านั่นพี่น้องคำว่ารับคนต่างประเทศเข้ามาก็ต้องมีใบอนุญาตแล้วก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายนำเด้นะคะแล้วก็การที่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับเข้ามาซุ่มสี่ซุ่มห้ามันบ่ถูกต้องเพราะว่าเป็นหยังว่าติสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าตอนนี้นี่เป็นที่จับตาของคนทั่วประเทศคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นวงที่มีกระแสมาแรงในช่วงนี้เนาะพี่น้องนะคะบ่แม่นว่าสิอยากรับผู้ใดเข้ามาก็รับได้มันบ่ถูกต้องนะคะแล้วบัดนี้เข้ามาเบิ่งคอมเมนต์กันอีกนะคะคอมคนคนนี้คอมเมนต์ว่าชัดเจนและก็ถูกต้องที่สุดนะคะคนนี้ว่าอ่าเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะอันนี้ก็ว่าอิหยังล่ะถูกต้องครับเห็นด้วยนะคะอันนี้ก็ว่าอิหยังล่ะยากมากเลยค่ะขนาดเราเป็นคนลาวนะคะทำตอนนี้เริ่มทำอ่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ไม่รู้จะได้บัตรตอนไหนไม่มีวี่แววเลยนะคะหลายๆคนที่เขามาอ่าเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะคะกะหวาดระแวงเช่นเดียวกันนะคะอันนี้อิหยังล่ะนี่บอสทำถูกต้องค่ะตอนนี้มีน้องจากต่างประเทศเพื่อนบ้านอยากมาเป็นศิลปินด้วยนะคะแต่เหตุผลของบอสก็ตอบบ่ได้อ่าก็ตอบไปแล้วว่าน้องก็ควรกลับนะคะก็บ่ควรอยู่นานเพราะบ่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คนอ่าเข้ามาในเมืองนี่มาเยี่ยมบ้านนี่ก็สิเสียค่าปรับหลักหมื่นพู้นเด้พี่น้องนะคะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นำนะพี่น้องนะคะ แล้วก็หวังว่าแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยคงสิเข้าใจเรื่องกฎหมายแรงงานนะคะ เพราะว่าเป็นหยังว่าติตอนนี้นี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศลาวก็ดี หรือว่าอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยที่ตอนนี้กำลังเชียร์แล้วก็ผลักดันน้องหล้าสาวหล้านี่ให้เป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มที่โลดไปพี่น้องนะคะ พากันผลักดันอย่างเต็มที่ แต่ว่าอ่าก็บ่นึกถึงที่ว่ามันสิเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย หรือว่าต้องมีใบอนุญาตเรื่องหยังบ่ เราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้นำเนาะพี่น้องนะคะ อันนี้อิหยังอีกนี่ ถูกต้องครับ ขั้นตอนยุ่งยากมากนะคะ อันนี้ก็ว่าจริงแล้วบอส กฎหมายแรงงานนี่แรงจริงๆนะ ไหนจะทำเอกสารอะไรต่างๆอีก ต่อบัตรอีกสามเดือน ครั้งแบบนี้ที่บอสโพสต์ชัดเจนที่สุดแล้ว ถูกต้องค่ะ อันนี้ยังละชัดเจนจบ บางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเอกสารยุ่งยากธุรการหลายเรื่อง เรื่องเจ้านาย เจ้าของกิจการ ต้องเซ็นรับรองถึงปีต้องพาไปต่อ วีบัตรโน่นนี่นั่น แล้วใครจะพาไปรับรองมอบอำนาจอีก แล้วงานเดินสายทั้งปีบางคนไปทำวันเดียวไม่จบประเด็น เสียงก็ไม่ผ่าน ร้องไม่ชัดถ้อยชัดคำภาษาไทยน้องอ้อนเกินไปเป็นธรรมชาติโดยค่ะ อืมแม่นอยู่พี่น้องค่ะ แต่ละคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในแนวทางที่แบบว่าเห็นนำที่บอสโจได้ออกมาอ่าให้เหตุผลถึงเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นหยังว่าติบ่ว่าสิเกิดเรื่องหยังก็สร้างกับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็ต้องออกมาเคลียร์ถึงประเด็นแล้วก็ถึงปัญหานี้อยู่แล้วก็ถือว่าบอสโจให้เหตุผลที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแรงเนาะพี่น้องนะคะ หลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็อีหล่าก็เชื่อว่าเพิ่นก็กำลังดันสาวหล้าอย่างเต็มที่เนาะก็ต้องรอเบิ่งว่าหลังจากนี้เพิ่นสิอ่าไปในแนวทางแบบใดเราต้องรอเบิ่งแล้วก็บ่แม่นว่าบอสโจปิดกั้นหรือว่าจั่งใดก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องนะคะบอสโจก็ให้เหตุผลแล้วว่าญ้อนนั้นญ้อนนี้ก็ถูกต้องแล้วที่บอสโจออกมาเว้าแบบนี้เนาะค่ะ แล้วพี่น้องก็เป็นที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ